อยู่ใน วิมาน
อาบน้ำไปอาบน้ำตรงนี้ควรจะนอนนะ เป็นไง เราทำเอ้ยชมหน่อยดิชมหน่อยเราทำ
มันน่าจะลงมากว่านี้
ลงมาคืออะไร
โอ้โหดูดิ
คือตรงนี้ลงอีก
ใจน้ำแรงมากเลย
เดี๋ยวก็แกะ
เออขอบคุณ
เดี๋ยวก็แกะออกทำไม อุ้ยดูผมสั้นเลยอ่ะ
พอกันเลยหักพอ
เออ
สั้นนะ
ดูเด็กขึ้นอีกประมาณ8 ปีอะ
อุ้ย
มันเด็ก 22มันเด็ก
10 ขวบเนี่ยนะ
อยากเอาลง
22
คือเอาผมงอกขึ้นมาทำไมลูก เอาลงไป
อ่า
อาบน้ำเดี๋ยวไหมมา
พรุ่งนี้แจ้งเขาตัดผมให้บอกพี่ครับตัดผมข้างหน้าให้หน่อยครับ
พี่ถักแล้วพี่ถักเปียทำไมเนี่ย
อยากถักเขาอยากถักเปียเป็น
ของผมมันไม่สวยพี่
ไม่รู้เขาอยากถักเองเป็นอ่ะ
เขาถักเปียสามเป็นนะ
เปียถามยังไง
อ้าว
ยังไงก็สวยแต่ว่าต้องแบบต้องฝึก
ช ยาว
เพราะผมเขามันไม่เท่ากันด้วยมันถักวางมันก็ได้แค่
พี่ก็ไม่เท่ากัน ถักออกมามันก็จะสั้น
มาทำผมให้ มาเขาทำให้เหมือนกัน
อ้าว
แกะออก
เพื่อ
ถักเปียแล้วก็แกะออกก็ มานี่เขาจะทำให้ดู แล้วก็จัดมา
ฮะ
มาที่บ่อยนะ
โอ๊ยหลับหลับตื่นตื่นง่วง
คือเมื่อกี้ออกไปนั่งข้างนอกมาแล้วยุงกัด
จริงเหรอฝนมันตกไงแต่ถักตรงเนี้ย
อยากอาบน้ำแล้วอะ
เขาก็อยากอาบน้ำแล้วอาบแล้วใช่ไหม
อาบได้ไหมอะอาบน้ำได้เลยไหมอะ
อะไรทำไมแก้ผมเราอ่ะ
มาพี่เมย์มา
ชวนพี่เมย์ถักเปีย พี่เมย์อาบน้ำได้เลยปะ
เราว่าไม่รู้อะแต่เรารู้สึกว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเข้ามาสักหน่อย เพราะวันนี้มันว่างไปเราจะไปซ้อมแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวไปด้วยพี่เมย์ซ้อมห้องไหน เดี๋ยวค่อยซ้อมแป๊บนึงเอาเปียให้พี่หมวยลีคนสวย คุกคิกคุกคิกคุกคุกอีก
ถักแล้วหมดสวยเลยอะ
เอ้ยยิ่งถักยิ่งสวยบอกเลย เห็นไหม เขาออกจะถักสวย
แม่กินแหละ
พี่แม็กหิวแล้ว พี่แม็กกินเหรอ
กินกันแบบ
ไม่อยากกินเดี๋ยวพอถึงข้าวเย็นมาพลาดอีกอะ เมียซ้อมเหรอ
เขาถักอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ไม่แต่คือมันจะสวยถ้ามันถักแบบ
มันจะสวย
มันจะสวยแต่เขาถักไม่สวยบ้าก็ถักไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ก็ดีนะ
ก็ดีนะ
อยากอาบน้ำอ่ะ ถ้าไปอาบน้ำได้ไหมอ่ะ
พับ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 
เฮ้ยไข่เริ่มมาแล้ว
ไหน
ไข่เริ่มมาแล้ว
ไหนเอาดิ ไม่ทำเลยทำไมเขาทาแล้วมันเหมือนมันไกลออก
เขาใส่อันนี้ไง เกี่ยวปะเราไม่ใส่รองเท้าเนี่ยนะ คือจะถ่ายก็ถ่ายเป็นอะไรที่แบบ <laughs> คืออะไรกัน
What ไหม
one two
เจอกันไปละ
หมูอยากหาผมคันอ่ะ
ให้เขาหาให้เหรอ
พี่อยากหาให้หมู
มา มีเหรอผมเขามีเหรอถามจริงอ๋อเขาอยากกินโอวัลติน
มี อุ้ย
เขาอยากกิน
อะไรอะไรเนี่ยห้าอะไร
หาจากไหนล่ะลูก
ช็อกโกแลตอุ่นๆ
ตลก เกลียดตัวเองมันทำแบบนี้
ไหนผมคันมันเป็นยังไง
ต้องอย่าคิดอะไร
ผมคันมันจะหยิกหยิกเส้นนั้นหนา
ถ้าไม่คิดอะไรมันจะทำได้ ต้องอย่าคิดอะไร one two
ดึงแล้วมันจะรู้สึกแบบยุบยิบยุบยิบอ่ะ มันจะคันคันอ่ะ
ทำไมถึงมีผมคัน
ไม่รู้อ่ะอันนี้แล้วแต่คน แบบ เนี่ยเช่นอย่างเงี้ย
มันก็ไม่เยอะนะพี่เดี๋ยวผมหมดหัวเนี่ย
บ้าไม่พี่ก็เลือกดึงเป็นเส้นที่มันแบบ
โอ้สิว
เนี่ยอย่างเส้นเนี้ยลองดูดิ
อ๋อดึงเลย ไม่ใช่ผมเสียพี่
ไม่เอา ไม่เอามันยาวไปเสียดาย มีเสียดายด้วย
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นแรกเจอ
ตอนเที่ยงเขาก็หากัน
ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย
หาให้ใคร
ผมพี่มุกเยอะอะเนี่ย
เธอรู
หาให้พี่มุกไง
้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย
มันหยึกหยึกเยอะแต่มันไม่ค่อยหนา
จนฉันแปลกใจความรู้สึก
รู้สึกเหมือนเขาไหม
ที่ฉันมี
พี่ถึงเลือกนี่ไง
เคยรักมาเท่าไร
แต่เขาชอบอ่ะ
ถ้าดึงหมดก็หมดหัวลูก
พบกันวันนั้น
ใจก็รู้หึ
ดูเป็นผื่นอยู่ อุ้ย แดง
ยังไม่หายอีกเหรอ
แรงอยู่เลย
แล้วทายาแล้วดีขึ้นไหม
ยังไม่หายเลยค่ะพี่หนูทายาแล้วยังไม่หายเลย
ดีขึ้นไหม
ไม่อะ
กำ
คิดว่าไม่
หมูก็
คิดว่าไม่นะหรือว่ามันดีขึ้นมาบ้าง
เรากำลังหายอยู่
ก็ยังคงเฝ้าย้ำพูดถึงความรักที่เพลงนี้เพราะมากเลย
เฮ้ย เหมือนจะเห็นผมงอกอีกแล้ว
ขนเขาไอผมขนคิ้วเขายังยาว
เห็นผมงอกอีกแล้ว อยู่เฉย
เหมือนวันแรกที่เรา เจอกัน
ดูดิ
กับเพลงรักนี้
ตรงโคนมันเป็นงอกเคยโกกดำทับปะ
ไม่เขาไม่เคยทำสีผมเลยเนี่ยครั้งแรกในชีวิต
ไม่เคยทำเลยนะ
ไม่เคยทำสีผมเลยเนี่ยครั้งแรกในชีวิต
จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวนึงเขา
อืม
ฉันก็จะไม่มี
นี่ก็ไม่อยู่เฉยๆนะ
จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียว
แป๊บนึงหงาย
และจะมีแต่เธอเธอเพียงคนเดียวแล้ว
ว่าจะเดินหาของกินอีกทำไม
เฮ้ย
หรือว่าถักให้สวยก็มี
หิวแล้วไง
พี่แม็กถักเป็นเหรอ
เนี่ยแต่จันทำคาโบนาร่ากินละ กินกันไปแล้วใช่ไหม
ยังกินแต่ฉันกินแซนด์วิชอะไรละ
เออนั่นแหละจันไม่รู้ไงจันหลับ
อ๋อหิวกันเนี่ย
ก็จันถึงมากินแต่ก็เรียบมาได้
มันถักเปียมันได้กี่อันบ้าง
ฮะ
มีห้ามี
ได้หลายอัน
เดี๋ยวขอมัดสองจุกกับพี่น้ำ
ห้าเลยเหรอ
กี่อันคืออะไร
นี่แต่เขามัดเขามัดสองจุกแล้วเขา
แบบกี่แบบ
ถักเป็นเหรอพี่แม็ก
ก็อยากให้เกียร์เข้ามา ตอบผู้ชายที่สัญญา
เก้ถักให้แล้วน้อง
ผมไม่เท่ากันมันจะไม่มานะฝั่งนั้นอะ
ต้องติดกิ๊บเลยนะ
อืม
เอาไปเถอะเอาให้ได้แบบก็ ถ่ายรูป
หมายว่าไม่ได้เกิดเพื่อสิ่งนี้
เอาดึงลงอีกพี่หมวยมันสูงไปเอาให้ปิดหู
ลงคือวันนี้
เอาให้ปิดหูใช่เอาลง ถักเหมือนถักรวมๆอ่ะ
เหมือนถักเปียให้ลูกแบบไปโรงเรียนอะ
เออเลยถักสองข้างก็แบบแล้ว
เด็กไปไหมบางที
เนี่ยอันเนี้ยสูง
จริงเหรอ
ผู้เดียว เก็บเพลงรักนี้ ไว้ให้เธอ เมื่อวันใดที่จะเจอฉันก็พร้อมและยินยอมมอบความรักและจิตใจ ชั่วนิรันดร์ มีเพลงเพลงหนึ่งที่เคยร้องให้เธอฟังแต่ไม่รู้ว่ายังจำได้หรือเปล่า วันและเวลาอาจจะหมุนและเวียนไป แต่ใจความในเพลงหนึ่งของเรา ก็ยังคงเฝ้าย้ำพูดถึง ความรักที่ลึกซึ้ง และยังคงตรึงในหัวใจนานแค่ไหน ก็ยังเหมือนเก่า เหมือนวันแรกที่เรา เจอกัน เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญให้เธอได้รับได้รู้ใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้นต่อต้องลงนรกหรือขึ้นสู่สวรรค์ฉันก็จะไม่มีวัน